Toyota CAMRY มือสองสีดำนะฮะซีดานพี่ใหญ่จากค่ายโตโย่ของเรานั่นเองนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว สองจุดห้า HYBRID รถปี สองพันสิบสอง นะครับสะสมประสบการณ์วิ่งไปแล้วเนี่ย สองแสนสองหมื่น กว่าโล
Locked down, locked in.
แม้ว่าปีจะเก่าแต่ก็เก่าพอตัวนะฮะเพราะ CAMRY ก็คือ CAMRY นั่นเองนะครับเช็คศูนย์ทุกระยะครับ เปิดราคาไปที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆเลยคันนี้ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่กำลังมองหารถซีดานสมรรถนะดีดูมีภูมิฐานในราคาประหยัด CAMRY คันนี้จัดว่าน่าสนใจนะครับ หากต้องการที่จะปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะฮะออกรถง่ายครับเงื่อนไขไม่ยุ่งยากอะไร เครดิตดีเอกสารครบจัดไฟแนนซ์สามชั่วโมงรู้เรื่องนะฮะสนใจเข้ามาชมรถกันก่อนได้นะครับที่เส้นกาญจนาฝั่งบางแคนี่เองนะฮะโทรตรงได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง ห้า มาดูรถก่อนนะครับถ้าถูกใจยังไงก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวจ่าจัดให้